ขึ้นทะเบียนนาปีก็ได้
โอ้ทีมงานนี่ครบชุดบ่ ตัดผมก็ได้ มีทุกแบบ ได้
โอ้ได้ฮอดเข่าคือเข่าวันมิวสิกบ่แม่นแต่คน
ทีมงานนี้มีครบทุกอย่างสัน ช่างก็อยู่นี่แม่นบ่ ต้องการแบบใดได้เบิดแม่นบ่
ไว้ตอนนี้ก่อน เริ่มเริ่มกันนะ
เออนั่นแหละตัดผม ตู้ตัดผมมันจะมันจะมันจะจับ
เอาเมื่อบ้านมื้อนั้นที่เขาที่โลกเอิ้นไปกินเดี๋ยวเพิ่นจุ๊บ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 ใส่ข่อย อย่างนอกบ้านนี่
เอาล่อเมื่อเลยบ่
โอ้ยเอาเมียลงแล้ว
เอาเมียลงเลยโอ้เมื่อนี่เมียลงว่า แม่นไผเนาะขึ้นเฮือนว่าสิว่าแล้วเนาะ <laughs> เอาเมียลงเลยว่าซะ ทีมงานนี้มีครบติครบจบที่นี่แม่นบ่ ทำได้ทุกอย่างดิ
เอาเสียนะเสีย
ไปเรารอบเต้า
เอาสีดำเลยเอาสีดำนะ เริ่มเริ่ม
ครบทุกอย่างเนาะมา มาที่นี่ครบทุกอย่างสัน กลับไปนี่เมียหลงเลยว่าสัน กลับไปนี่เมียหลงเลย เอามาประชุมไปอย่างมาคือสิได้ <laughs> ทรงผมใหม่เมื่อ
เฮ้ย ตัน
เงียบขนาดเนาะ
เอามาเลยแม่ เอามาจะเบรกกันนะ
โอ้
เอามาให้สร้างเลยนะ
จักเบรกติเอามีเบรกความบ่
สร้างยังลบผมอยู่เลยนี่
ยังเตียงเคียงบ่ได้ติ บ่มีช่างท่านเต่าหัน บ่มี
บ่มีเลย
อยากใช้บริการดอนทอย อยากใช้บริการดอนทอย
เอาอีเบยืนบังกันยัง ยืนบ่ให้แล้วบัง
มีคนมีอยู่เลย เอาไปแล้ว
มี
ตัดผมแล้วสีกันอยู่บ่บาดนี้ คือบ่มีมีดโกนว่าบาดนี้นะ
กันผมอยู่บ่ติ บ่กันบ่ บ่กันบ่กัน
ว่า
เออคือสิได้ออกโซเชียลโอกะเฮาโฮมแหน่เห็นว่าก็ได้
บ่กัน โอ้ยพากันตากแดดขนาดเลย อาบแดดเพราะว่าข่าโควิดเนาะ <laughs> สมมุติบ่ใส่หน้ากากนะค่ะโควิดตากแดด ตัดผมเลย
เฮ้ย
ฮะ
ไปซื้อมีดโกนเขาเนี่ย นะ
ยี่ทงเขาบ่ได้ใส่แม่นบ่ เหี่ยแล้วหน้ากากก็เด้
เนี่ยดี
เหี่ยแล้วหน้ากากหั่นหน้ากากสร้างก็เหี่ย
เนี่ย
เหี่ยแล้วหน้ากากสร้างก็เหี่ยแล้ว บ่ผ่านใส่ติตากแดดพากันตากแดดเอาเนาะ อัน
ธรรมชาติธรรมชาติลมสวย
ลมโชยบ่โอ้ยผู้ชายก็ตากแดดแล้วบัดนี้ แดดออกเพราะว่าแดดเนาะเมื่อกี้นี้มันมันบ่แดดหั้นนะ ฝนจะมาแล้วได้ว่าตากแดดบ่ได้ตากแดดได้ที่เนาะฝนมา ครบจบที่นี่มีทุกอย่าง
นั่งนี่แหละเขาว่ามึงเป็น
ตัดผมแล้วเหรอวะไปทางใหม่เนาะบ่ปะหาเอาตื่มมาซั่น <laughs> เพิ่นรอ
ไป
เพิ่นสิรอแล้วติ
ตามกำลังเด้อ
บ่ปะหาตื่มมาซั่น
เอาอย่างมานี่ บอกแล้ว
โอ้
ไปซอยไปซอยแล้วนี่นี่
บาทเลี้ยงบาท จักบาท บ่ได้ บ่ซื้อ
ไปเสียวตัดไป
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
ฮะ โอ้ผมมงมาละ
ก็จะรอแล้ว ก็ประมาณนี้นะคะ
อ่ะท่านท่านท่านวันนี้ท่านตัดผมนี่ท่านประมง
ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
ครบสุดครบสุดวันนี้
ให้ชมแค่นี้ก่อนจ้า ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า